ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อะไรก็ตาม ที่ไม่เป็นไปกับแนวทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราต้องพยายามหลีกออกไป ความคิดที่เป็นไปกับมรรคที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มันเป็นส่วนประกอบของโพธิปักขิยธรรม ธรรมที่เป็นปึกแผ่น ธรรมที่เป็นความมั่นคง เราจะต้องทำยังไง ที่เราจะทำความเข้าใจกับตัวของเรา เพื่อจะดูแลรักษาของพวกนี้ ให้มันเป็นไป กับแนวทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ความอ้วนเป็นอุปสรรคกับการภาวนา อุปสรรคกับการเดิน การนอน ต้องลดอาหาร เอาของที่มันเป็นผักเป็นอะไร เราลดจากเก้าสิบโล พอมันมาถึงเจ็ดสิบหกโลเป็นลมเลย ลมอยู่ตรงนี้เนี่ย ตอนที่มันเป็นลมเจ็ดสิบหกโล จากเก้าสิบโล ลดลงมาสองปี เหลือเจ็ดสิบหกโลเป็นลม เรื่องของร่างกาย ที่มันไม่ปกติสุข มันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง จึงได้ว่าภาลาหเวปัญจขันธา ภาละเป็นของหนักคือเบญจขันธ์ ภาลาหโวทุกโขโลเก ทุกไปตลอดชาติ ถ้าไม่รู้จักแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราต้องรู้จักวิธีการ ขบวนการในการใช้ปัจจัยสี่ เขาเรียกว่าขบวนการในการบริโภคปัจจัยสี่ สมัยก่อนพวกเราเข้าไปอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์ไม่มีหรอก ถ้าเป็นไข้ก็เป็นไข้มาลาเรียหรือไข้อะไรไปเลย ไม่มีพวกโรคไขมันไขมันอย่างทุกวันนี้ อย่างทุกวันนี้มีโรคไขมันกันทุกองค์ มีไวรัสบีกันทุกองค์ไวรัสซีกันทุกองค์ เรากำลังวิเคราะห์กำลังหาว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอาหารการกินนี่ ในการบริโภคปัจจัยสี่ ปลาก็ดี ปลาแม่น้ำหรือปลาอะไร มันมีอะไร มันมีผงชูรส ปลาแห้ง ก่อนมันจะไปตากแห้งมันเอาไปทำอะไร มันเอาผงชูรสใส่ลงไปในกระมังหรือใส่ลงไปในกระป๋อง เสร็จแล้วก็ ปลาที่เอาไปตากแห้งก็เอาไปแช่น้ำ ผงชูรสก่อน แล้วก็ถึงเอาไปตากแห้ง คนกินมาโอ้อร่อยดี แต่ไม่รู้ว่า พอ กินไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงคอแห้ง ลิ้นแข็งริมฝีปากหนา มันมีหลายๆอย่าง แค่เอาไปใส่ผงชูรสก็ยังดีไป แต่ถ้าเอาไปแช่ฟอร์มาลินอีกแบบนี้ แมงวันไม่ตอม ปลาที่เอาไปตากแดด ไม่มีแมงวันกล้าตอม เพราะอะไรก็เพราะเอาไปแช่ฟอร์มาลินบัดนี้ ก่อนจะเอาไปตากแดด อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ ถ่านตามข้างถนน ถ่านกระสอบเดียวที่ขายอยู่ข้างถนนมันขายอยู่ทั้งปีทั้งชาติ มันเอาทยอยออกมาขายทีละกระสอบทีละกระสอบ แต่จริงๆมันเผากันอยู่ทั้งปี อย่างพวกกะลามะพร้าวอย่างนี้ก็เผา พี เอ็ม สองจุดห้า ครูบาหมอใหญ่จนโรคไอ้ปอดอักเสบ เกือบไป กินควันพิษ เผา ถ่าน ฉะนั้นเรื่องตั้งแต่ละอย่างแต่ละอย่างเรื่องการบริโภคปัจจัยสี่ เราจะระวังยังไงมันก็ไม่รู้จะทำยังไง อาหารการกินผัก ก็มีคำพูดกันว่านกกระปูดบินผ่านไปไม่ได้ บินผ่านบินไม่ผ่านสวนผัก ร่วงตายเลย เพราะกลิ่นยามขึ้น นกกระปูดมันชอบบินต่ำๆนกบินผ่านเฉยๆนี่ตายเลย มันหายใจเอาไอ้กินยาเข้าไปตาย บินไม่ข้ามสวนผัก บุ้งเบิ้งแมงวันแมงเวินมันจะไปกล้าตอมไม่กล้าตอม ฉะนั้นถึงคิดถึงเรื่องการ ปลูกผัก ปลูกผักต้องดู คิด อยู่หลายปีมาแล้วเรื่องปลูกผัก ที่จะปลูกผักกินเอง ก็เลยคุยกันกับเจ้าหน่วยเจ้าหน่วยเลยปลูกกินเองอย่างนี้ ที่เมื่อวานก่อนเพิ่นส่งมาให้ มันมันกินอย่างสนิทใจไม่ได้กินแบบระแวง เรา ลองเคี้ยวเคี้ยวดู แล้วก็อมดูสักครึ่งนาที ถ้ากิน ยาฆ่าแมลงมันออกมา เราก็ไม่กล้ากลืนคายทิ้งเลย เราระวังตัวเราถึงขนาดนั้นมันก็ยัง ไม่วายที่จะเกิดโรคาพยาธิ อย่างไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้ละมุด ให้มันสุกแล้วลองเคี้ยวๆแล้วอมดู ผลหมากรากไม้ทุกชนิด เคี้ยวๆแล้วอมดูสักนาทีนึง เราจะทดสอบเรื่อง อาหารการกิน ในทางพระพุทธศาสนาท่านถึงระบุไว้เลยว่าให้ขูดลิ้น เซลล์ที่ลิ้นส่วนที่มันตายนี่ให้มันเอาออกไปขูดออกไป แล้วบัดนี้ก็อาหารที่มันมา ฉันใหม่ที่บริโภคใหม่นี่มันแสลง ของที่แสลงรสลิ้นมันก็จะรับรสของที่มันแสลงได้ ไม่ได้ขูดลิ้นลิ้นแล้วเพื่อให้มันเกิดความอร่อยอร่อยนะ เกิดให้เป็นว่ามันมีของแสลง กับร่างกาย ให้ลิ้นมันปรากฏออกมาได้ อาหารเป็นพิษ ไปฉันอยู่ที่เมืองนนท์นี่มั้ง ที่กมยี่สิบเจ็ดอยู่กมยี่สิบเจ็ดพระยี่สิบกว่าองค์ เว้นอยู่สององค์อาตมากับหลวงปู่ หลวงปู่อุทัย ที่นั่งไม่ไกลกันเท่าไหร่ ก็เลยหยิบของที่มันแสลงขึ้นมาให้เพื่อนดูบอกว่า ให้เพื่อนมองว่าอันนี้มันฉันไม่ได้นะ เราก็เอาทิ้งใส่กระถนให้ดู เราบอกว่าของอันนี้มันฉันไม่ได้ทิ้ง นอกจากนั้นหลวงปู่คำหลวงปู่บุญมาหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่บัวพาหลวงปู่อะไรต่ออะไรหมด หลวงปู่หลุยด้วย <laughs> โอ้ย ห้องน้ำมีอยู่สี่ห้องที่กมยี่สิบเจ็ด <laughs> เข้ากัน อาหารที่มันแสลง ถ้าเรามีนาฬิกาชีวิต เราจะรับรู้ได้ แต่มันด้วยความจำเป็นที่เราจะต้องฉันนี่มัน อย่างข้าว ใครจะเชื่อเราหรือไม่เชื่อเรา รถเกี่ยวข้าว พอกลางคืน มันจะให้คนไปขโมยพ่นยาฆ่าหญ้า ในทุ่งนาที่มันจะเกี่ยวข้าว พอพ่นยาฆ่าหญ้า ลงไปในทุ่ง แล้วอีกสองวัน มันลุกขึ้นมามันก็ยังไม่เกี่ยว พออีก อีกวันหนึ่งวันที่สองมาก็ไปเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวมันจะวิ่งได้ถึงห้าร้อยตัน ต่อวัน ถ้าธรรมดาเนี่ยถ้าข้าวสดเนี่ยมันจะเกี่ยวมันจะวิ่งได้แค่ไม่เกินห้าสิบตัน ต่อวัน นั่นวิธีคิดของเขา วันนั้นเราไปไหนไป แถว เราได้ลงไปดูในทุ่ง ข้าวใบ ใบมันไม่เหลืองใบมันไหม้ เราก็เลยลงไปดู โอ้มันทำกันถึงขนาดนี้เลย ก็เลยไปถามคน เขาบอกว่าถ้าฉีดยาฆ่าหญ้านั้นมันจะวิ่งได้ถึงห้าร้อยตันต่อวัน ไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัน ถ้าธรรมดามันวิ่งได้แค่ห้าสิบตัน <coughs> ต่อวัน มันไปเร็วมันก็พ่นไม่ออก ลมมันไม่พอ พอใบมันหนัก แต่ถ้าใบมันแห้งใบมันไหม้ไปแล้วมัน มันแห้งไปแล้วมันพ่นได้ดี มันก็พ่นได้ออกได้ดี วิธีคิด อันนี้เราถามตัวคนที่เขาเกี่ยวข้าว เรา ไปนี้นะขึ้นไปเชียงใหม่ เราก็ไปจากนี่เนี่ยไปสุพรรณ ไปสุพรรณแล้วก็ไปเส้นนั้นวิ่งขึ้นไป ไปเห็นทุ่งนามัน ผิดปกติเราก็เลยจอดรถลงดู แล้วบัดนี้ยาฆ่าหญ้าที่มันเข้าไปในข้าว เม็ดข้าว แล้วถ้าไปตรวจเจอสาร หนูเข้าไปบัดนี้ ข้าวเขาก็ต้องตีกลับหมด มันไม่ได้คิด วิธีคิดของคน ก็แบบเดียวกันกับ กลั่นน้ำมันดีเซลนี่ ลดค่าการกลั่นลง ให้มันได้น้ำมันให้มันเยอะ แต่บัดนี้เอาน้ำมันชิโร่มาใช้กับรถยนต์ แต่น้ำมัน มาตรฐานโลกเอาขายออกนอกประเทศ นี่วิธีคิดของคน ที่ประกอบไปอยู่กับความโลภ เราอยู่ป่ามาหามามามาทอดผ้าป่าเราอีกนะเราพูดถึงเรื่องในเมือง ใครอยากมาทอดผ้าป่าเราก็มาทอดได้เลย เราพูดเรื่องในเมืองให้ฟัง พอเราไปเห็นกับตาเรา แล้วก็ไปถามคนที่เขาทำงานนี้ด้วย ถามคนที่เขาเกี่ยวข้าว มันมีวิธีถาม วันนั้นอาตมาถามใครอะไร ถามให้ดู ถามอะไรนะวันนั้น โอ้ไปฉันอยู่ที่หน้าวัดมณีการเขากำลังตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวตั้งอะไรต่ออะไรอยู่ โอ้ทุกวันนี้เขา ใช้ไอ้ช้อนไหนตักไอ้ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยหลวงพ่อเขาไม่ได้ใช้ช้อนหรอก ตักชูรส นี่เขาใช้ถ้วยเลย เขาถ้วยก๋วยเตี๋ยวอะไรตักเลย เราถามว่ามันเอาใช้ช้อนเอาช้อนไหนตักทุกวันนี้ โอ้ยทุกวันนี้เขาไม่ใช้ช้อนหรอกหลวงพ่อเขาใช้ถ้วยเลย ทัพพีเขาก็ยังไม่เอาเลยเอาถ้วยเลยตัก โหลมันเป็นโหลโหลใหญ่ขนาดนี้ ตั้งอยู่ เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมีเหลืออยู่ครึ่ง ฉันอยู่ที่วัดมณีหน้าวัดมณีการนะแถวนั้น เขาเอาก๋วยเตี๋ยวมาทำ อย่างถ่านนี่มันมีขายอยู่ตลอด สี่สิบห้าสิบปี มันเอามาวางขายข้างบ้านมัน กระสอบเดียวนั่น อย่างเผาถ่าน ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราเผาอยู่ตรงนี้เราถึงได้เลิกเผาเลย ที่เตาถ่านเรา พอเผาไปเผามาแล้วโหมันไม่ได้ควันมันตีลงมาทางนี้ มันไม่ได้ก็เลยเลิกเผา ทุกวันนี้เราเลยไม่ได้ใช้ถ่านที่เราเผาเอง ฉะนั้นเรื่องการบริโภคปัจจัยสี่ เป็นบ่อเกิดของโรคาพยาธิ เป็นจำนวนมาก อย่างคนท้องอืด อาหารไม่ย่อย มันย่อยได้ยังไงเพราะมันไม่ใช่ของที่มันจะย่อย มันเป็นของที่มันแปลกปลอมมา กับอาหาร อย่างน้ำปลาเนี่ยลองเอาเทใส่ถ้วย แต่ก้นถ้วยขนาดนี้นี่ตั้งดู แมงวันมันจะตอมไหม พอให้อาอากาศร้อนๆแล้วมันแห้งลงไป มันก็เหลือแต่เกลือกับสี แมงวันมันจะไปตอม มันมีวิธีการทดสอบ มันมีแต่เกลือกับสี นี่ความเป็นอยู่ของ สมณะหรือของผู้ปฏิบัติทุกวันนี้ ไม่ได้เราอยู่อย่างมีความผาสุกอะไร เราอยู่รอวันตาย จากโรคาพยาธิต่างๆมันจะกำเริบขึ้นมาแต่ละชนิดแต่ละชนิด พอเราเห็นแล้วมันก็ อย่าง เอ๊ะมีข่าวอยู่ประเทศไหน มันเอากรรไกรไปตัดสายไฟ ตัดสายทองแดง ตัดแล้วก็มาปอกเอาสายทองแดงไปขาย พอเขาถ่ายรูปถ่ายอะไรต่ออะไรลงในโซเชียลเขาก็มาให้ศีลให้พร เสร็จแล้วตำรวจก็เลยไปตามหาเอาตัวมัน มันบอกว่ามันไม่มีเงินที่จะซื้อยาบ้า มันก็เลยต้องทำอย่างนี้ กลางวันนะตอนเช้า ตอนเช้า ตอนเจ็ดโมงเช้าในเมืองหลวง ในเมือง มันทำในเมือง คนก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปก็คนก็เห็น รถลาวิ่งตลอด คนเขาถึงได้ถ่ายวิดีโอไว้ได้ ส่งไปคนก็มาให้ศีลให้พรมันมาทอดพระป่ามัน สุดท้ายมาตำรวจก็เลยตามหาตัวได้ อีกสองชั่วโมงหรือชั่วโมงต่อมาเขาตามหาตัวมันได้ มันก็รับสารภาพว่ามันทำ มันจะทำเพื่อจะเอาไปไอ้ทองแดงนี้ไปขายแล้วจะไปซื้อยาบ้า ฉะนั้นการความเป็นอยู่ต่างๆทุกวันนี้ เราจะว่าเราอยู่อยู่อย่างผาสุกหรืออยู่อย่าง ลื่นลม มาดูภัยพิบัติต่างๆเรื่องอาหารการกินเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆ ทุกวันนี้ มันอยู่ด้วยความ ไม่ผาสุก สมกับผู้เจ้าว่าไม่น่าลื่นลม มันมีแต่ภัยพิบัติ อย่างหวายนี่ก็เหมือนกัน เราไปวิเคราะห์จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าไม่น่าจะกินด้วยนะ พออะไรพอมันตัดมาแล้วมันก็เอาไปแช่ แช่ในกระป๋องน้ำฟอร์มาลิน น้ำยาที่มันไม่เน่า น้ำยาที่มันไม่ตาย เราไปจอดรถดูอยู่ที่ภูพาน ไปคุยกับเขา โอ้ถ้าพวกเจ้าทำยังไงเนี่ยมันกี่วันมาแล้วเนี่ยมันยังสดอยู่เลย ทำยังไง โอ้ก็เอาฟอร์มาลินหยอดซะหน่อยที่หยอดเนี่ยขนาดไหน มันมีวิธีถาม แต่ถ้าเขาเอาออกจากสวนเขาจริงๆมันก็ได้อยู่แล้วก็พอกินได้ แต่ถ้าเป็นจาก ที่เขาวางขายในตลาด อย่างขายอยู่ที่ภูพาน ฉะนั้นวิธีคิด วันนี้ที่กรุงเทพ เก้าสิบกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า สี่สิบสาม เขต กรุงเทพมีห้าสิบเขต เหลืออยู่ เจ็ดเขต กรุงเทพมีห้าสิบเขต เหลืออยู่เจ็ดเขตที่ไม่ถึงแดงแค่เหลือง นอกจากนั้นแดงหมด ความคิด ที่เป็นไปกับมรรค ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มันเป็นส่วนประกอบของโพธิปักขิยธรรม ธรรมที่เป็นปึกแผ่น ธรรมที่เป็นความมั่นคง เราจะต้องทำยังไงที่เราจะทำความเข้าใจกับตัวของเรา ที่จะดูแลรักษาของพวกนี้ ให้มัน เป็นไป กับแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า อะไรก็ตามที่ไม่ไปเป็นไปกับแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้าเราต้อง พยายามหลีกออกไป ฟังแล้วมันน่า น่ากลัว เมายาบ้าหรือเครียดหรืออะไร เอาลูกระเบิดเพี้ยงโรงพยาบาล เดชอุดม เผาไฟโรงพยาบาล ก็เขาปราบยาบ้าบนแล้วยังไงเขาบอกเขาไม่ให้มันเข้ามาแล้ว พอมันไม่เข้ามาก็ไม่มียากินลงแดงแล้ว ฉะนั้น ผู้ปฏิบัติ เราต้องอาศัยการหลบหลีกอยู่แค่นั้น รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกมีหาง ถ้าเรา ไม่รู้จักหลบไม่รู้จักหลีก ตายอย่างเดียว